ไม่เดี๋ยวเอาคนมาขึ้นแก๊งก่อนสี่คนแล้วก็เรื่องเหรียญแก๊งเดี๋ยวพี่มาเคลียร์น่าจะเป็นเหรียญแก๊งที่พี่มีแล้วก็บวกกับเงินนะครับ คุยกับ จ่องแล้วจ่องบอกให้เหรียญจ่องบอกให้จ่องบอกให้เหรียญละ30,000ขอบคุณมากฮะ
คุยกับจ่องแล้ว ใช่เหรอจ่อง
นี่เป็นไวริสบอกไปวันนี้เป็นคนที่อยู่ในเมืองอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มีทั้งสองแบบเลยครับ
โอเคครับ
ยกมือทำไมเนี่ยตอนหนูดูหน่อยดิเหมือนมีคนบ้าอยู่หลังรถเลย
นั่นนะพี่เขาเป็นโลไม่คุย
แปลว่ามันอาจกำลังซ้อมชูก้าชูก้าเบอร์ลูอะไรของไอ้ โชคแน่เลยโชคต้องสอนเนี่ย <laughs> อยากเต้นชูก้าชูก้า
นี่อ่ะนี่อ่ะ
เนี่ยโลกิไปขับดูดิ
สองคนนี้ใช่ไหมครับ
ต้องคอตกไม่ต้องคอตกพี่แองว่าไงครับมันพูดไม่ได้ใช่ไหมพี่แอง
อาร์ตี้ เออมันพูดไม่ได้ละเป็นใบ้โลใบ้ละไม่เดี๋ยวเอาคนมาขึ้นแก๊งก่อนสี่คนแล้วก็เรื่องเหรียญแก๊งเดี๋ยวพี่มาเคลียร์น่าจะเป็นเหรียญแก๊งที่พี่มีแล้วก็บวกกับเงินนะครับ คุยกับ จ่องแล้วจ่องบอกให้เหรียญจ่องบอกให้จ่องบอกให้เหรียญละ30,000ขอบคุณมากฮะ
คุยกับจ่องแล้ว ใช่เหรอจ่อง
มันเนี่ยถ้ามันต่อยว่ามันยอมรับแค่นั้นแหละ
รู้ว่าถามเชียวดิ
แล้วต่อยฉันทำไมฮะ
ไอ้พี่เกลเป็นคนถือไอ้เหรียญแกงใช่ปะ
ฮะ ฮะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคพี่เกลต้องกระจายให้เขาปะ
ไม่แก๊ง เนมเทคอะ
อ๋อเกมเออพี่ต้องเดี๋ยวพี่ต้องเอาเงินแท็กให้เขาคนละอัน
ขอโทษนะครับตรงนี้ขับรถไม่ได้
ใช่ใช่
คนไหนมั่งคะพี่แอง
มาเลยวสันต์
คน
แล้วก็
พี่แองขึ้นอย่างเดียวใช่ไหมไม่มีสลับสล็อตใช่ไหม
นี้
ไม่มีครับผม
โอเคครับมาเลยมาเลยเตินตามมาเลยครับ
ไปเลยวสันต์คนแรกเลยก็ได้ เอ้ยจริงๆ
ไม่ต้องพิมพ์แล้วไม่ต้องพิมพ์แล้ว
อ่าทาโร่ ไปไหนมานะ แก๊งมา200 โลไอ้เหี้ย
ซื้อเพลงดีกว่าพี่สองพี่ไปซื้อ
ทาโร่ ไปนู่นเลยนู่นนู่นนู่น นู่นเห็นสภาตรงนู้นป่ะ
มาเทศมาเทศมาเทศ
โอ้ทาโร่อยู่นะครับ
ไปเลย เอ้าไม่ใช่อ๋อนี่มอลเทนนู่นมอลเทนทาโร่มอลเทนไปนู่นเลย
มาเทศ
ต้มยำนู่นเห็นป่ะที่สภาก็อยู่ตรงนั้น
คนแล้ว ตามมาเลยครับตามมาเลยคนที่จะขึ้นแก๊ง เดี๋ยวยืนรอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมมีเรื่องต้องคุยด้วยครับ
ได้ครับได้ครับ
ก่อนนะก่อนหันหน้ามาหน่อย
ว่า
ครับเดี๋ยวพี่ชายใช่ไหมพี่
จะถ่ายรูปครับจะถ่ายรูป
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเข้าตัวนะครับครับ
ไม่สว่างแล้วทำนี้หน่อย
อืมนี่ประกาศสักดาตลอด
มึงเจอกูแน่
กลัว ตัวไม่มีคนมาหา
<laughs>
กระซิบพี่กระซิบแต่กระซิบนะพูดอย่างเงี้ยต้องกระซิบ
ตอนรอ
ไปคุยกับหมอวันชัยนู่น
ก่อนนะครับ
วันชัย
ว่าไงน้องไอ้วันชัย
วันชัยวันชัย
นะ ชื่อต้มยำ
เออไม่ผมถามหน่อยว่าจำผมได้ไหมตั้งแต่ตอนที่คุณชื่อวันชัย
ไอ้วันชัยมึงมาต้มยำอะไร
ได้
ไม่จะถามว่ารู้จักวันชัยว่าที่เลือนเลือนใช่ป่ะตอมใช่ป่ะ
ได้ครับได้
เออ
นะ
ไม่เลือนนะครับ
เรือนอะ
อ๋อเขาไม่เลื้อนเหรอ ที่
หน้ามันจะบวมๆหน่อยพี่ตอนนั้นอะ
เอ้า
ผมจำได้สมัยนั้นนี่ผมยาวเป็นฮิปปี้เลยนะใช่ไหม
ผอมๆไหมฮะหน้าผอมๆไหมฮะวันชัยอ่ะ
ใช่
วันชัยที่ผมยาวๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมยาวเป็นฮิปปี้เลย
อ้าวใช่จบแล้วไอ้เหี้ย
ครับโชว์บัตรครับ
พี่แฮงคนนั้นเข้าแก๊งด้วยใช่ไหม
น่าจะไอ้มอนนะ
คนไหน
คนเสื้อขาวครับ
อ่าใช่
เนี่ย
เสื้อขาว
ใช่
มันไปยืนถ่ายรูปแล้วเข้าใช่ไหม
ไปสล็อตเออเข้าไปเข้านู่นเลยสล็อตที่31
โอเคครับเดี๋ยวขอคุยกับคนที่เพิ่งเข้าแก๊งใหม่นะครับ
เสร็จยังเสร็จยัง
แก๊งลำดับไหนมั้งนะ
อ่ะสี่คน
เอ้ย
หรือไม่งั้นเดี๋ยวตี้ไปดูข้างใน
เอ
ไพมอนมาว่ะ
ชีตให้
มันจะมีสองอันอ่ะเดี๋ยวที่มาทางนี้ก็ได้
มันจะถูกไหมเนี่ย